วันนี้ขออนุญาตมา test Mazda CX-5 2.2 XD ตัวรองท็อปหน้าใหม่แบบนี้ปี 2018 ค่ะ คันนี้เป็น Mazda CX-5 2.2 XD ปี 2018 ได้ตัวรองท็อปนะคะ กับราคาที่ประหยัดกว่าตัวท็อปประมาณเกือบๆ100,000 บาท ตัวรองท็อปมีอะไรให้บ้างค่ะ ก็มีออปชั่น standard ทั่วไปนะคะ ขับเคลื่อน 4 ล้อนะทุกคน ประตูหลังไฟฟ้าค่ะ แล้วก็ได้เป็นโฉมใหม่เซ็นเซอร์รอบคัน command center คันนี้จัดมาให้ครบอยู่แล้วค่ะ คันนี้ออกห้างอยู่ที่ประมาณ1ล้าน6แสนหรือว่า1ล้าน5แสนกว่าบาทค่ะทุกคนสำหรับ CX-5 คันนี้นะ และที่สำคัญนี้ราคาหน้าป้ายเท่าไหร่เดี๋ยวให้คิวดูซิราคาหน้าป้ายอยู่ที่ 737,000 ใครที่มาจากคลิปนี้เอาไปเลยส่วนลด 20,000 บาท 717,000 บาทค่ะทุกคนค่ะสำหรับ Mazda CX-5 2.2 XD นะ ต้องบอกก่อนอันนี้มีรับประกันนะคะเครื่องยนต์เกียร์เบรกให้ด้วยสำหรับลูกค้าที่มาจากคลิปนี้เท่านั้นนะพอเป็น CX-5 ทุกคนก็จะได้ความอเนกประสงค์ที่ค่อนข้างสมบูรณ์แบบนะคะ ก็คือนี่เลยทุกคนดูนะ ดูนะ พอเป็น CX-5 ใช่ป่ะปรับปุ๊บปั๊บนี่เบาะหลังสามารถพับได้ 60 40 เรียบได้แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ช่วงล่าง Mazda เนี่ยบอกเลยว่า number one บอกกล้าท้าเลยนะ SUV บ้านเรานะ ไซส์ใหญ่ขนาดนี้ ไซส์ป้ายแดงล้านขึ้นขนาดนี้นะ Mazda CX-5 เป็นช่วงล่างที่ดีที่สุดของ SUV ทุกคันเลย เพราะฉะนั้นวันนี้ใครหาอยู่ และถ้าคุณกังวลเครื่องยนต์เกียร์เบรกบอกให้ประกันเครื่องยนต์เกียร์เบรกให้ด้วยนะ 2 ปีนะคะ หรือว่า 20,000 โลให้ไปด้วย เพราะฉะนั้นซื้อรถกับโบเนี่ยคุณสบายใจหายห่วงอย่างแน่นอนสำหรับคันนี้นะ ใครหา CX-5 อยู่นะทุกคนค่ะตัวนี้ 2.2 XD ราคา 700,000 ต้นๆ และใครมาจากคลิปนี้เดี๋ยวมีราคาพิเศษให้อีกแน่นอนนะ แต่อันนี้เป็นราคาสำหรับคลิปนี้ แต่ว่าขอคนที่ทักมานะจากคลิปนี้เดี๋ยวเราให้ราคาพิเศษอีกเช่นเดียวกันค่ะ ใครสนใจคันนี้ทักมาตาม contact ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ